The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม7บาท Free Fire PUBG Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น 7 บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับ 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะฮะแล้วก็คลิปในวันนี้เลย ก็มาพูดถึงอัปเดตแพทช์ใหม่นะครับ ก็เป็นแพทช์2ปีเฟส2นะฮะก็ต่อจากเฟสแรกเลยนะครับ ซึ่งในอีเวนต์เนี้ยก็ได้มีตัวละครใหม่อย่างฮอกออสโลมาด้วยนะครับเป็นสีฟ้า แต่ว่าเป็น gen เก่านะ ก็ได้เพิ่มสีฟ้าเข้ามาเดี๋ยวเราไปพูดถึงแล้วกันนะ ก็มาดูอีเวนต์ของ patch นี้กันก่อนนะฮะ โดยที่ในอีเวนต์เนี้ยก็มีการเพิ่ม costume มาด้วยนะครับ เป็น costume ที่เขาได้ประกวดอะที่เป็น fan art ที่เข้ารอบอะนะครับ ก็ได้มีการเพิ่มมา 3 ตัว เป็นตัว original นะครับ อย่างอิสตินนะฮะ วาเลนติ แล้วก็ลิเลีย ก็ได้มีการแจกใน patch นี้ด้วย ไปนะครับ เราไปดูอีเวนต์กันก่อนนะ อีเวนต์แรกนะครับ ทั้ง 3 อีเวนต์นั้นคืออีเวนต์เติมเงินนะฮะ เดี๋ยวผมจะกดในอีเวนต์นี้นะ อีเวนต์ที่ 4 นะครับ ไป โอเคนะฮะ อีเวนต์แรกเลยนะครับ เป็นการแจกตั๋วฮอกออสโลนะครับ 10 ใบ โดยที่ quest ของอีเวนต์เนี้ย อันบนสุดคือ login 3 วัน อันที่ 2 เนี่ย ที่เป็นสร้อย SSR เนี่ย ก็คือการเคลียร์อีเวนต์ฮอกก็เป็นอีเวนต์ฮอก Adventure Dream นะฮะ เป็นอีเวนต์ใน patch นี้นะ เมื่อเราอัพเลเวลฮอกให้ถึง 50 ได้ก็จะได้ quest นี้ไปนะครับ อันที่ 3 เคลียร์ Deathmatch 3 ครั้ง อันที่ 4 ก็คือการเล่น PVP 2 ครั้งนะครับ แล้วก็อันที่ 5 เนี่ย คือการสุ่มเกียร์นะครับ เป็นอุปกรณ์นั่นแหละนะฮะ ก็ใช้กล่องสุ่มหรือว่าใช้กุญแจสุ่ม 5 ครั้งนะครับ แล้วก็อันที่ 6 เนี่ย ก็คือการย่อยอุปกรณ์นะครับ 10 ครั้งนะ ก็ไปย่อยที่เดียนเน่ในบาร์ 10 ครั้ง ก็จะเสร็จ quest นะฮะ เมื่อเราทำครบ 6 quest เนี่ย ก็จะได้เป็นตั๋วฮอกออสโลมา 10 ใบเลย อีเวนต์ถัดมาก็เป็นดันนะครับ ดันในหอคอยโซกาเลส ไอ้ดันนั่นน่ะ ไอ้ดันที่มี <laughs> ไอ้ที่มอนกากๆอ่ะ นะครับ ก็จะแจกเป็นของอีเวนต์2ชิ้นนะฮะ ประกอบไปด้วยด้ายสีแดงนะครับใช่ไหมหรือไอ้โบสีแดงนะฮะ แล้วก็สมุดสีเขียวเอาไว้สำหรับการแลกของรางวัลในอีเวนต์ แล้วก็เหรียญลุงด้วยนะฮะ1เหรียญสมุดนะครับ แล้วก็มีโอกาสสุ่มเป็นของเรดบอสนะ มีเขาปีกแล้วก็หูกระต่ายนะครับ เป็นโอกาส drop นะอันนี้ โอเคนะฮะ นี่ก็คืออีเวนต์แรกนะ อีเวนท์ที่ 2 ก็เป็นนี่เลยนะครับ ถัดจากข้างบนลงมานะ เป็นปาร์ตี้ของ7ภัยพิบัตินะฮะ ซึ่งในกิจกรรมเนี้ยก็จะเหมือนกับอีเวนท์ทั่วๆไปนะครับ ก็คือเก็บของนะครับ อย่างเช่นสมุดเขียวนะฮะ แล้วก็มีอะไรนะ มันจะมีบอกไหมตรงนี้ อ่ะนะครับนี่ ก็ไอ2ชิ้นเนี้ยจะหา drop ได้ตามด่านโซกาเลสแล้วก็ด่านทั่วไปนะครับ ไอของชิ้นนี้รู้สึกว่าจะหาจากอีเวนต์นะฮะ เป็น quest นะครับนี่นะครับตามนี้เลย แล้วก็ไอ้3ชิ้นเนี้ยก็หาซื้อได้ใน shop ด้วยนะครับใช้เหรียญเงินซื้อ 1 ชิ้นต่อ 1 เหรียญรู้สึกว่าวันหนึ่งจะซื้อได้กี่ครั้งเนี่ย1ครั้งมั้ง ก็พยายามทำ quest นะครับต่อวันมันจะมี quest ให้ทำอยู่นะฮะแล้วก็จะแจกเป็น 3 ชิ้นนี้แหละ โดยที่ถ้าเราแลกครบเนี่ย แล้วก็ต่อเมืองเนี่ยจะแลกได้ทั้งหมด 6 ครั้งเนี่ยทั้งหมด 6 เมืองก็จะมีตามนี้ แล้วถ้าเมื่อเราแลกครบนะครับทั้ง 6 เมืองแล้วเนี่ยจะได้เพชร10 เม็ดด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็แต่ละเมืองเนี่ยจะแจกเป็น skin ที่ทางตัวเกมหรือว่าแย้เหลืองเนี่ยเขาทำขึ้นมาเป็น skin นะฮะนี่เลยจะมี skin ของลิเลียแล้วก็วาเลนติ รู้สึกว่าวาเลนติเนี่ยจะได้เป็นวาเลนติตัวเก่านะครับไม่ใช่ตัวใหม่นะเป็นตัวเก่าใช่ไหม ดูจากรูปลักษณ์แล้ว อันนี้ไม่รู้ไงเพราะว่าผมก็ทำตอนที่ยังไม่เปิดเซิร์ฟด้วยนะครับ อีเวนต์นี้ก็ถือว่าแบบเรื่อยๆนะถ้าผู้เล่นคนไหนที่เล่นทุกวันเนี่ยก็ทำเสร็จโดยไม่ยากทำ quest ทุกวันเล่นทุกวันฟาร์มทุกวันเนี่ยยังไงก็เสร็จนะฮะ quest นี้แต่ถ้าคนไหนที่แบบขี้เกียจทำ quest ก็ไปซื้อ ในร้านเหรียญนะครับใน shop ได้ ถัดจากไอตัวปาร์ตี้7ภัยพิบัติลงมานะครับก็เป็นอีเวนต์ของฮอกนี่เลยนะครับนี่ อีเวนต์ของฮอกนะครับก็เป็นอีเวนต์ใหม่ใน patch นี้นะฮะ Hawk Great Adventure in Dreams นะฮะก็คือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ในความฝันของฮอกของรางวัลของอีเวนต์เนี้ยจะเป็น skin ของอิสตินเลยนี่นะครับอย่างสวยนะ skin นี้สวยมากผมเห็น fan art และ เนื้อหาของอีเวนต์เนี้ยก็คือจะเป็น stage โดยใช้ไอตัวฮอกเนี่ยเคลียร์ stage ไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้ของรางวัลมานะครับซึ่งในของรางวัลนั้นเนี่ยก็จะมีเป็น Star Candy นะครับเอาไว้สำหรับอัพเวลฮอกมันก็จะไปเชื่อมโยงกับไอตัว quest ของอีเวนต์แจกตั๋วโดยที่ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีนี่ด้วยนะครับเป็น buff ขึ้นมา3 buff เลย buff แรกก็คือเป็น buff เพิ่มโจมตีเพิ่ม crit damage นะครับ buff 2แล้วก็ buff 3เป็นเพิ่มอัตรา cri นะฮะ ไออีเวนต์เนี้ยมันจะเหมือนกับบางเกมอ่ะที่จะมีเหมือนกับเส้นทางให้เราเลือกอ่ะว่าเราจะเพิ่มโจมตีหรือว่าจะเพิ่มป้องกันหรือว่าเลือดอะไรอย่างเงี้ย ในอีเวนต์นี้ก็จะให้เลือกระหว่างโจมตี crit damage แล้วก็ critical แต่ว่าข้อแม้ของ buff เนี้ยมันจะให้เลือกทั้งหมด2ครั้งถ้าเราเลือกไปแล้ว cost ก็จะหายไป1นะฮะตาม buff ที่เลือกนะถ้าเราออกจากด่านเนี่ย buff จะถูกยกเลิกทันทีนะครับอันนี้ต้องระวังด้วย แล้วก็เลื่อนลงมาเลยอันนี้นะครับเขาจะบอกว่าไอแต่ละ buff เนี่ยทั้งหมด3 buff เนี่ยจะเพิ่มเลเวลได้ด้วย ก็ใช้ Star Candy 5 ชิ้นต่อ1ครั้งแล้วก็จะใช้50ครั้งต่อเลเวล30 60แล้วก็90ตามลำดับนะ และนี่ก็คือหน้าตาของรางวัลในอีเวนต์นี้นะครับเมื่อเราอัพเลเวลฮอกถึงเลเวล20จะได้กล่องเงิน UR 3 ชิ้น60จะได้ skin ของฮอกเลเวล100จะได้สร้อย SR นะครับแล้วก็140เนี่ยจะได้เป็น skin ของอิสตินมาเลยเป็นอาวุธนะ180จะได้เป็น skin หัวนะครับ220จะได้เป็นชุด260เป็นเพชร5เม็ดแล้วที่สูงสุดอยู่ที่300จะได้เป็นเพชร10เม็ดเลยก็ใช้ Star Candy ไปอัพเลเวลฮอกนะ แล้วถัดลงมานะครับ จะหาได้จากด่านหอคอยโซกาเลสด่านทั่วไปนะครับ นี่เขาจะมีบอกนะ มีด่านทั่วไปหอคอยโซกาเลส Raidboss ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นอีเวนต์ต่างๆ อีเวนต์ตีบอสอะไรอย่างเงี้ยก็จะแจก วันหนึ่งก็หาได้ 50 ชิ้นต่อวัน แล้วก็สามารถซื้อได้ใน shop วันหนึ่งก็ซื้อได้ 4 ครั้งต่อวัน แล้วก็ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นของรางวัลในกล่องเนี่ยจะเก็บได้สูงสุดอยู่ที่ 1,000 ชิ้น ตามภาพขวาเลย แล้วก็ถ้าเราเก็บเกินเนี่ยมันจะไม่นับแล้วนะ ก็คือเก็บได้สูงสุดอยู่ที่1,000 ชิ้น ก็อย่าลืมมารับด้วยนะครับ อย่างนั้นของจะไม่ได้นะ โอเคนะฮะ นี่ก็คืออีเวนท์ที่ 3 นะ ความฝันของฮอก อีเวนท์ที่ 4 ก็ถัดลงมานะครับ เป็นอีเวนต์ของ PP ก็เป็นทั่วไปแหละ เหมือนกับอีเวนต์ต่างๆที่ผ่านมานะครับ เมื่อเราเล่น PP 3 ครั้งชนะด้วยนะ 3 ครั้งก็จะได้เป็นกล่องเงินนะครับ 6 ครั้งก็สร้อย 9 ครั้งก็เป็นทั่ง 12 ก็เป็นหินม่วง แล้วก็ 15 ก็เป็นหินสีลุ้ง วันที่ 10 ถึง 16 ก็จะช่วงหนึ่ง แล้วก็ 17 ถึง 23 ก็อีกช่วงหนึ่ง อันนี้ก็อย่าลืมมาทำด้วย อีเวนต์ถัดไปก็จะเป็น buff แล้ว รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับในอีเวนต์นี้นะ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ มี 5 อีเวนต์ ที่เหลือก็เป็นอีเวนต์เก่าๆแล้ว โอเคนะฮะ ไป เราก็ไปดู skill แล้วก็ passive ของ Hawk Oslo กันดีกว่าทุกคน ไปฮะ โอเคนะฮะ นี่เลย นี่ก็เป็น Hawk Oslo ตัวใหม่เป็นสีฟ้า ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาษาอังกฤษไว้ให้ดูแล้วกันนะ ผมก็ขอขอบคุณ GC Database ด้วยนะฮะ ที่เอาข้อมูลมานำเสนอนะ ก็ต้องให้เครดิตเขาหน่อย นี่เลย Hawk Oslo ตัวนี้เป็นท่าสีฟ้าแล้วก็เป็นสาย debuff ด้วย คล้ายๆกับตัวนั่นอะทีมคิงฟ้าปีกอะนะครับ เล่นด้วยกันได้ ก็ skill แรกนะครับ ตีเดี่ยว 350% แล้วก็จะ debuff effect เลือดออก 2 turn นะฮะ เอฟเฟกเลือดออกก็คือจะทำความเสียหาย 90% ต่อ damage ที่ทำได้เมื่อจบ turn ก็เป็น skill ที่เหมือนกับของเฮดริกเซนแต่ว่าเป็นตีเดี่ยวนะครับอันนี้ skill 2 อันนี้คือ skill เดียวกับดัสมันฟ้าเลย คือจะ debuff กัดกร่อน 20% ของ Max HP ของเป้าหมาย แบบหมู่ด้วย 3 turn แล้วก็ ulti ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับฮอกออสโลตัวเก่า ก็คือตีเดี่ยว หากมีเป้าหมายในสนาม 2 ตัวหรือมากกว่า จะ retire เป้าหมายตัวที่ตีไปเลยทันที 1 turn นะครับที่ขั้นแรก แล้วก็ที่ ulti level max เนี่ยจะ retire สูงสุดอยู่ที่ 2 turn เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ อีกฝ่ายจะไม่สามารถใช้การ์ดได้ แต่ว่าจะมีการ์ดบนมืออยู่นะ แต่ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็เป็นการ์ดดำไป เป็น skill ulti ที่ป่วนมากนะเอฟเฟกต์เนี้ย ถ้าคนไหนที่เคยเห็นเนี่ยหรือว่าเคยเห็นเพื่อนผมเนี่ยดาเน่เนี่ยเล่นมาก็จะรู้ว่ามันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ป่วนมาก ส่วน passive ของตัว Hawk Oslo เลย เป้าหมายทุกตัวนะครับที่ได้รับเอฟเฟกต์ไฟฟ้าช็อตเลือดไหล แล้วก็ติดพิษเนี่ยจะโดนความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ 35%ไม่รวม Raid Boss นะ แล้วก็จะสามารถใส่ในช่อง sup ได้ด้วย ก็นี่แหละนะฮะนี่ก็คือตัวที่มาเล่นคู่กับคิงปีกเอาเป็นตัว sup ได้นะครับใส่ในช่อง4ได้ทีมคิงปีกก็จะ debuff รัวๆบวกกับ passive ของเฮนดี้อีกโอ้โห debuff ยับยับแล้วผมคิดว่าไอทีมคิงปีกเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะทีมของบันนรกมากกว่าทีมไอตัวดัสมานฟ้าอีกนะโอกาสชนะมีสูงกว่านะครับไอดัสมานฟ้าเนี่ยเอาจริงๆนะผมว่ามันยากนะครับสู้ยากไอทีมคิงปีกนี่แหละนะครับสู้ง่ายกว่ามีฮอกออสโลมาช่วยอีกนะครับตัว passive ก็ยาวๆไป debuff ยับยับ โอเคนะครับนี่ก็คือตัวละครใหม่ใน patch นี้มีตัวเดียวนะซึ่งตู้หน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแล็กนาล็อกแล้วแหละนะครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะก็น่าจะเป็นตัวแล็กนาล็อกชัวร์ครับคนไหนที่เก็บเพชรรอก็เก็บเพชรรอได้นะถามว่าตู้เนี้ยข้ามได้ไหมข้ามได้นะครับคนไหนที่ไม่ใช่เป็นแฟนๆของไอตัวฮอกออสโลหรือว่าไม่ได้เล่นทีมคิงปีกอ่ะก็เก็บเพชรไปเปิดตู้แล็กนาล็อกส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็จะข้ามนะตู้นี้ไม่ได้เปิดเพราะว่าผมจะเก็บเพชรไว้ในแล็กนาล็อกนะก็ไม่เปิดตู้นี้ ส่วนในกิจกรรมที่เหลือเนี่ยก็เป็นกาชานะครับนี่เลยก็ใช้ตั๋วหรือว่าเพชรเปิดโอกาสก็ 0.5 นะครับ แล้วก็ตู้นี้เป็นตู้600การันตีด้วยคนไหนที่จะเปิดก็คิดดีๆแล้วกันไม่ใช่ตู้ Step Up นะก็ใช้เพชรเยอะนะครับ600เพชรอะการันตีอะแล้วก็ patch แร็กนาร็อกก็จะมาแล้วด้วยก็แนะนำว่าบริหารเพชรดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็มี Boss Guild season 3ก็กลับมาให้ตีครั้งหนึ่ง ส่วนถัดลงมาก็คือการปรับสมดุลของตัวละครไอตัวเอเลนร่างปีกปรับ ulti เพิ่มขึ้นนะครับ 20% เลเวล2ก็เพิ่มมา22นะครับเลเวล3ก็เพิ่มมา24นะฮะ26 28แล้วก็30ตามลำดับ โอเคนะฮะต่อมาเลยเป็น skin นะครับของแต่ละตัวนี่ ก็เป็น skin เก่านั่นแหละนะครับที่เขากลับมาขายใหม่นะอลิซาเบธนะครับดัตลอสเวนคิงปีกเดียเน่แล้วก็จะมี skin เก่าอย่างเช่นป่าเขียวป่าแดง เมอร์ลินตัวเก่านะครับเกาเทอร์แล้วก็บันตัวเก่าต่อชิ้นก็อยู่ที่30เพชรนะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับหมดแล้วที่เหลือก็เป็นกิจกรรมเติมเงินและอันนี้เราก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เติมอยู่แล้วนะเซิร์ฟเกาหลีก็ไม่ต้องไปดูมันละกันนะฮะอย่างนั้นเสียตังค์แน่นอนจานโอเคนะฮะคลิปในวันนี้ก็มาพูดถึงอัปเดต patch นะครับก็จะมีประมาณนี้แหละอันนี้ผมทำตอนช่วงเช้านะเกมยังไม่เปิดถ้าเกมเปิดแล้วเนี่ยอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมานี่ก็เดี๋ยวผมจะมาเขียนใต้คลิปแล้วกันนะครับมาเขียนเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับว่าจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคนไหนที่มาดูใหม่แล้วก็ไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม